และนี่ก็คือคำทำนายของคนที่เลือกคลิปนี้นะครับ โดยที่เรามากับยัน บุพเพสันนิวาสครับผม ยันที่ช่วยเรื่องความรักนะครับ ให้เราเนี่ยปราศจากความรักที่มันไม่ดีนะครับ โอเค ดูซิว่าเบื้องบนจะบอกอะไรกับคุณผ่านไพ่และยันนะครับ เบื้องบนอยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถหาเงินได้เยอะนะ อยากได้เงิน อยากจะทำงานหาเงินทำเลยเพราะว่าดวงมันขึ้นนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่มีค่า คอมมิชชั่น มี จำนวนเงินแปรผันกับยอดขายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเป็นงานประจำเนี่ย มีโอกาสได้โบนัสไหม ก็มีนะ แต่จริงๆแล้วคุณกองนี้เหมาะกับคนที่เป็น งานอิสระมากกว่า งานที่รายได้มันแปรผันตามยอดขายอะไรประมาณนี้ นะครับ หรือจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ที่รับงานเป็นจ็อบๆก็มีโอกาสเพราะตอนนี้เนี่ยดวงการเงินการงานมันพุ่งนะ ซึ่งมันมาคู่กัน มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพของคุณเนี่ยสูงมากๆเลย แต่ทีนี้เนี่ยไพ่มาค่อนข้างชัดว่ามันเป็นการทำงานคนเดียว ไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนทำเอง ประสบความสำเร็จเอง ซึ่งมันจะเหนื่อยหน่อยนะ ถ้าเราจะหาคนมาช่วยได้ไหม ถ้าใครที่แบบมาคนเดียวแล้วเหนื่อยจริงๆอะ อาจจะยากหน่อยเนาะ เพราะว่าดวงคนมาช่วยยังไม่เจอ เช่นแบบ อาจจะไม่เจอคนที่ถูกใจทำงานตรงสเปคเราอะไรเงี้ยครับ อืม ยังเห็นไพ่ ทำคนเดียวอยู่นะ หรือจะเป็นคนที่ แบกงานเพื่อนได้ไหม เหมือน สมมติเป็นงานกลุ่มเราทำคนเดียวหมดเลยหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่า เรารู้ศักยภาพเนาะว่าถ้าเราทำเองเนี่ยมันปัง มันแบบ มันฉลุย มันเลิศแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยก็ความ ข้อความเพิ่มเติมของคนกองนี้ไม่เห็นเท่าไหร่ เห็นแค่เรื่องการงาน มีโอกาสที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ไหม ก็มีนะ มันอาจจะเป็นการทำซ้ำก็ได้นะ มันเหมือนแผนการตลาด แผนการงานที่เคยทำไปแล้ว วางแผนอะไรไปแล้วเนี่ย แล้วมันเคยสำเร็จ อาจจะกลับมาทำซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ แล้วรอบนี้เนี่ย มันก็อาจจะนำพามาซึ่งความสำเร็จเช่นเคยเหมือนกันนะ ไพ่บอกว่าก็ มีความทุกข์เหมือนกันนะ ความทุกข์ที่เข้ามา คือถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อาจจะเป็นคนที่มี ดวงเสียในเรื่องบริวารนะ อาจจะยังไม่เจอ บริวารที่ถูกใจ ลูกน้องที่จริงใจกับเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่เป็นหัวหน้างานนะ ฉะนั้นไพ่อยากจะบอกว่าก็ แต่ถ้าใครที่ทำงานกับเราได้เนี่ยส่วนมากนะจะเป็น คนในครอบครัวเนาะ ที่เห็นว่า มีโอกาสสูงเช่น พ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสามารถแบ่งเบาภาระของงานเราได้นะถ้าใครที่ทำงานส่วนตัวแล้วมันรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการงานได้ทั้งหมดคนเดียวเนาะก็ลองหาตัวช่วยจากคนใกล้ตัวญาติอย่างนี้ดูนะครับ โอเคน่าจะครบถ้วนนะเป็นเพื่อนได้ไหมอะคนช่วยเหลืองานก็เป็นได้นะเป็นได้เหมือนกันครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวจะงงอีกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นเพื่อนได้ มันอาจจะหมายความว่า คนที่เราทำอยู่สมมติก่อนนี้ผมบอกว่าเนาะ ดวงบริวารมันไม่ดีสมมติว่าก่อนหน้านี้คุณจ้างเพื่อนมาช่วยงาน แล้วงานตอนนั้นมันไม่ดีอ่ะเขาทำงานไม่ดีอ่ะหมายความว่าคุณเลือกคนผิด ไพ่อาจจะบอกให้คุณเนี่ยเลือกเพื่อนใหม่ก็ได้ที่มาช่วยงานเราคนนี้อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเป็น เพื่อนร่วมงานอาจจะเหมาะเป็นเพื่อนเฉยๆก็ได้นะครับลองหาเพื่อนคนใหม่ ที่เราคิดว่าเขาน่าจะช่วยกันเราได้ก็ได้ครับลองดูแล้วกันนะครับไม่เสียหายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ